สวัสดีค่ะ กระแสข่าวดังมาแล้วค่ะ ชาวเน็ตอาลัย จีจี้สุพิชชา รู้จักจีจี้สุพิชชา เน็ตไอดอลดัง คู่แฝดเฌอปราง BNK48 หลังถูกยิง ดับ ชาวเน็ตแห่อาลัย จีจี้สุพิชชา เน็ตไอดอลเจ้าของเพจดัง เรื่องของจี้ ที่ถูกเรียกว่าเป็นคู่แฝดเฌอปราง BNK48 หลังพบเป็นศพเสียชีวิตกับแฟนหนุ่ม เป็นเรื่องช็อกให้กับชาวเน็ตหลังข่าวการเสียชีวิตของเน็ตไอดอลชื่อดัง จีจี้สุพิชชา ปรีดาเจริญ เจ้าของเพจเรื่องของจี้ ถูกพบเป็นศพอยู่ภายในคอนโดมิเนียม พร้อมกับแฟนหนุ่ม นักเรียนนายร้อยตำรวจ หลังจากนั้นผู้จัดการส่วนตัวของจีจี้ได้โพสต์ยืนยันการเสียชีวิตของเธอ หลังจากทราบข่าวทำให้บรรดาแฟนคลับของเธอต่างเข้าไปแสดงความอาลัยในโพสต์ดังกล่าวเป็นจำนวนมาก สำหรับจีจี้สุพิชชา ปัจจุบันอายุ 20 ปี เป็นเจ้าของเพจ Facebook เรื่องของจี้ มีผู้ติดตามมากกว่า 1.9 แสนคน นอกจากนี้เธอยังถูกเรียกว่าเป็นฝาแฝดของสาวสวยสุดน่ารัก เฌอปราง BNK48 จนหลายคนเข้าใจผิดว่าเป็นพี่น้องกันเลยก็ว่าได้ ด้วยความสวยน่ารักของเธอ นอกจากเป็นเน็ตไอดอลเธอยังเป็นอินฟลูเอนเซอร์ มีงานถ่ายแบบและรีวิวสินค้าอีกเป็นจำนวนมาก ทั้งนี้จีจี้สุพิชชา เริ่มเข้าสู่วงการเน็ตไอดอลมาตั้งแต่อายุ 16 ปี โดยเธอสมัครเป็นเหล่าโอตะของ BNK48 ขณะกำลังศึกษาอยู่ที่โรงเรียนสาธิต มหาวิทยาลัยศิลปากร จากนั้นจึงเข้าสู่วงการอินฟลูเอนเซอร์ด้วยการรีวิวสินค้าจนเป็นที่ชื่นชอบของชาวเน็ต อย่างไรก็ตามจีจี้สุพิชชาและแฟนหนุ่ม นักเรียนนายร้อยตำรวจ ถูกพบเป็นศพ ถูกยิงเข้าที่ศีรษะเสียชีวิตในห้องพักกลางคอนโดมิเนียมของฝ่ายหญิง เมื่อวันที่ 19 เมษายน 2566 ซึ่งคาดว่าแฟนหนุ่มจะเป็นผู้ก่อเหตุยิงจีจี้ก่อนที่จะยิงตัวเองตายตาม พลตำรวจโททิติแสงสว่าง ผู้บัญชาการตำรวจนครบาลกล่าวว่า ได้สั่งการให้ฝ่ายสืบสวนตรวจสอบกล้องวงจรปิดในที่เกิดเหตุทั้งก่อนหลังเกิดเหตุ เพื่อตรวจสอบหาบุคคลอื่นๆ ที่อาจเกี่ยวข้อง เบื้องต้น เพื่อนผู้เสียชีวิต ฝ่ายหญิงทราบว่าติดต่อฝ่ายหญิงไม่ได้มาแล้ว1วัน จึงเดินทางมาตรวจสอบที่ห้องพักก่อนพบศพ ส่วนความสัมพันธ์และความขัดแย้งของทั้งสองคน ยังอยู่ระหว่างการตรวจสอบ จากนี้จะต้องนำศพส่งชันสูตรเพิ่มเติม ที่สถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจ สำหรับผู้ต้องสงสัยว่าเป็นผู้ก่อเหตุคือ นตท.ภูมิพัฒน์ ชัยวนิชยาหรืออิคคิว อายุ 18 ปี เหล่าทบ ประธานรุ่นเตรียมทหารปี 2 เป็นบุตรชายของพลเอกสมชาย ชัยวนิชยา อดีตกต.ผู้ทรงคุณวุฒิจากบุคคลภายนอกที่ถูกที่ประชุมกต.มีมติให้พ้นจากตำแหน่ง เนื่องจากขาดคุณสมบัติเมื่อวันที่ 18 เมษายน 2566 ที่ผ่านมา ขอขอบคุณแหล่งข่าวจากคมชัดลึก ขอบคุณเพื่อนๆที่ฟังคลิปช่องกระแสข่าวดังค่ะ ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ